และมาแล้ว Rebel สิบกับ combo stun สามรอบ มาลองกัน stun รอบแรกไปแล้วครับผมตรงนี้ และ stun รอบที่สองมาแล้วครับรอวิกเตอร์เก็บ stack ก่อนนะผมแล้วก็วืดโอ้โหแล้วบึ้ม stun สามรอบครับผม เอาแล้วผมก็ขอกล่าวสวัสดีวัยรุ่นเมโสโปเตเมียวัยรุ่นดาวอังคารวัยรุ่นดาวพลูโตกันทุกด้านด้วยผมวันนี้อยู่ในเกม Golden Spatula เกมที่เรารักกันอีกแล้วเอ้ยไม่อีกแล้วดีนี่ครั้งแรกนะผมนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์สิบ Rebel นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิบ Rebel เนี่ยมันก็จะเฉยๆไปนะใครๆเขาก็ทำได้กันนะแต่วันนี้เราจะมากับ combo สิบ Rebel บวกกับวิกเตอร์เท่ากับสาม stun นั่นเองนะผมนะซึ่งนี่ก็เป็นการโชว์เอ่อสิ่งที่ทำได้ให้ดูนะแต่ก็เชมเบรอนเนี่ยผม เล่นไปแล้วแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะผมนะก็ ไว้เล่นได้อีกเมื่อไหร่จะมาอัดคลิปให้ดูกันนะ ก็เข้ามาครับตอนนี้เป็นห้องของเซวิก้านะผมนะซึ่งจะ ขโมยสมบัติอะไรสักอย่างนี่แหละเออคือผมก็เพิ่งเริ่มเล่น Golden Spatula ได้ไม่นานนะครับผมแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่ผมอธิบายผิดพลาดไปหรือว่าอยากแนะนำอะไรผมตรงไหนเนี่ยก็สามารถบอกกันได้ครับผม อ่าตอนนี้ก็เปิดมาเฟสหนึ่งขีดสามนะ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นเป็น comp อะไรแต่ว่าในใจก็มีลึกๆแล้วแหละอยากลองเล่น Rebel ดูนะ
Yo Abdullah dropped the beat.
ตอนนี้ยังไม่มี Rebel บนกระดานสักตัวเลย ขายก็ซื้อ Rebel ซื้อเป็นเวกมาครับตัวแรก phase พวกนี้ก็เรื่อยๆนะนี่ Rebel ตัวที่สองเรามาแล้วเป็นพิเศษของเรานั่นเองนะ ถ้าจะบอกว่าเกตานี้เกมมันอวยเราหรือเปล่าก็ พูดได้ไม่เต็มปากก็มันอวยนะมันก็มีหลายช็อตที่มันแอบหักหลังเราอยู่ <laughs> ก็ดูดูกันไปนะเดี๋ยวก็รู้ว่าพอถึงจุดๆนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเกมมันหักหลังเราตรงไหนนะ อ่าแล้วไอเทมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตรงนี้ทางด้านของ Augment อันแรกเนี่ยผมพยายามจะรีหา Rebel ให้เจอนะซ้ายมือก็เป็น Enforcer Embel นะ ซึ่งก็โอ้โห Augment โอ้โหแล้วผมกดผิดเนี่ยตรงนี้ผมจำได้เลยว่าช็อตนี้ผมมือลั่นไปกด Augment ตรงกลางนะแล้วใช้ไม่เป็นด้วยนะ ก็นั่นแหละฮะตามนั้นดิบมาได้ก็จำเป็นต้องใช้มันนะ เข้ามาที่เฟสสองขีดหนึ่งนะก็ ดูเหมือนจะสู้ใครไม่ได้เลยนะตอนนี้พยายามก็น่าจะเล่นเป็นโลสติกแล้วกันนะ เปิดมาที่เฟสสองขีดสองครับผมไปส่องกระดานชาวบ้านหน่อยครับว่าเขาเล่นอะไรกันแล้วก็มี Enforcer มี Watcher Conqueror นะ Enforcer เว้ยช่วงนี้ Enforcer กับ Conqueror เจอบ่อยมาก ซึ่งของเราก็ comp เราเนี่ยยังเป็น Conqueror อยู่นะตอนนี้ แต่เราดองตัว Rebel ไว้สองล้านแน่นอนครับแพ้แน่ๆตรงนี้เราเก็บโรสติ๊กไปก่อน อืมคุณพ่อขึ้นมาสองตัวแบบนี้ อ่ะตอนนี้กระดานเราอัพเวลแล้วนะเราก็จะใส่เป็นเวกเข้าไป และมาดูตานี้ฮะเหมือนจะสู้เขาได้หรือเปล่าดันไปแนวหลังแล้วตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโรสตีกู <laughs> เผลอไปชนะเขานะ ก็มามาหมุนครับ เราจะเลือกเป็นอะไรดี ก็อาหยิบเป็นตัวของใน comp Rebel นะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน อ่าพอหยิบมาปุ๊บก็สามารถอัปเกรดเป็นสองดาวได้เลยนะตรงนี้ มันชื่ออะไรเนี่ยอิลิอิลิเลียอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็เป็นตัวยืนของ comp Rebel นะผมนะแล้วก็ทำการอัพกระดานขึ้นเลเวลห้าเลย แล้วก็ใส่ไปนะตอนนี้เราเล่นเป็น comp Rebel เรียบร้อย นะ phase สองขีดห้ามาเจอกับบ้านนี้บอกเลยว่ายังไงก็สู้ไม่ไหวอะโอ้โหเขามีกุนซูแล้วก็มีอีหนูถือปืนนะยิงเราซอยเรายับยับเลย เข้ามา phase สองขีดหกครับผมยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็ทำการขายตัวที่ไม่ได้เล่นไปก่อนนะ ก็คือตอนนี้ฟันธงนั่นแหละว่าจะเล่นเป็น comp Rebel นะส่วนไอตัวที่มันอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในกระดานอยู่ในช่องเก็บของของเราเนี่ยมันเป็นตัวอวยผมนะผมชอบมันมันมันเท่ดี <laughs> ก็เลยหยิบติดไว้เวลาเราจะเล่นจะเล่น comp Rebel เนี่ยก็จะใส่ไปด้วยนะ เปิดมาที่ phase สองขีดเจ็ดนะผม เป็นทางด้านของ phase ที่เราต้องตีกับ creep นะเพื่อเอา item เอาอะไรมา โอเคเพื่อนๆเห็นตรงนั้นไหมที่แรกผมไม่เห็นนั่นนะ สีรุ้งมาเลยนะนี่ก็จะเป็นการเพิ่มขนาดทีมนะเพิ่มให้ใส่เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวครับผม ทางด้านผมเนี่ยก็ใส่แอสเรียลไปนะ และก็แน่นอนนะไม่ต้องเดา แพ้แน่ๆ และเลือก augment อย่างที่สองนะยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเลือกเป็น augment อะไรดีนะตรงนี้ พยายามจะรีหาอะไรที่เกี่ยวกับ Rebel ละเจอด้วยครับผมนะเป็น Rebel เอ็มเบลนะ หยิบมันเลยครับผม เราก็ได้เป็นหมัดคลิมาด้วยนะคลิเวท ใส่ทางด้านของเวกไปเพื่อแบกในช่วงต้นเกมนะ และแน่นอนนะแพ้อยู่แล้วนะแบบนี้โอ้โห ใจจริงอยากได้โซอี้น้องสาวแว่นมาแบกมากเลยนะถ้าเกิดว่าเราได้โซอี้มาเนี่ยเราจะ ถอดของทั้งหมดจากเวกแล้วก็ไปใส่ให้โซอี้แทนนะเพราะเขาน่าจะแบกได้กว่าแบกแบกได้ดีกว่านะ ถึงแม้จะเป็นแค่โซอี้หนึ่งดาวนะ และเปิดเกมมาตานี้ครับสามขีดสามมาดูกันว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า และดูเหมือนตอนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือกันอยู่ สอง สอง ตรงนี้และน้องเวกระเบิด damage ไปตรงนี้เหลือแค่พาวเดอร์อยู่หนึ่งตัวแล้วตายไป เรากลับมาชนะอีกครั้งหนึ่งนะในหลายรอบที่เราแพ้ไปละในกระดานนะทุกคนเห็นน้องหัวฟ้าๆตรงนั้นหรือเปล่าอะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าตอนนี้ผมอยากได้ตัวอะไรต้องน้องสาวแว่นโซอี้อยู่แล้วนะเพราะสาวแว่นเนี่ย damage แรงจริง อ่ะก็ได้ทางด้านของน้องโซอี้มาแบกแน่ๆแบบนี้ต้องย้ายของจากเวกมาใส่ให้โซอี้แทนนะก็เอาโซอี้ใส่ไปบนกระดานเรียบร้อย ถอด item มาใส่เป็นโชจินแล้วก็ใส่เป็นหมัดนะ ก็ใส่ตัวอวยผมไปแล้วก็ใส่เป็นของตาของ Rebel นะตรงนี้ก็จะมีเป็นเจ็ด Rebel แล้วสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามได้ครับผมหนึ่งรอบนะ อ่ะ phase ที่สามขีดห้านะ
I got my head up the sunroof. I'm blessing our favorite tunes. I only got one thing on
และตรงนี้หลังจากได้น้องโซอี้มาแบกเนี่ยทำให้เราชนะอีกหนึ่งตาไปแล้วนะดูจาก damage ก็รู้นะว่าทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลย
my eyes.
โอเคตรงนี้เราก็ใส่มา
In your head, you know it.
ใส่ของให้กับทางด้านของตัวยืนเรานะเป็นเกราะเขียวนะผมเรียกแล้วก็กากอย
Are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we were driving down a freeway at night. I only got one thing in the back of my mind.
และบอกเลยว่าถึงเวลาที่เราจะกลับมาทวงชัยชนะของเราคืนแล้วนะ ก็หลังจากจบ phase กับ creep เนี่ยเราก็ได้รับของแบบลืมล่ำกันเลยทีเดียวเชียว มาดูกันว่าตานี้เขาจะโยนอะไรมาให้เรานะสำหรับเซวิก้า
Got me stuck on the thought of you.
อืมก็เป็นที่ถอดของนะผม
You more than
ที่ถอด item นั่นแหละ
in my eyes. I got my head up the sunroof.
You got me stuck on the thought of you. Whoa, whoa, whoa.
และก็ชนะมาได้ครับ phase สี่ขีดหนึ่งนะด้วยการแบกของน้องโซอี้
Driving down
และทางด้านของอาร์คเมนเนี่ยผมตัดสินใจที่จะเลือกเป็นมานาโฟนะเพราะว่ามันดูเข้ากับโซอี้ได้มากกว่า
I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
อือหือนี่คือการที่เราวางตัวใกล้กันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเสียวแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปปรับโพสิชันการยืนของน้องโซอี้หน่อยแล้วนะ ก็ผมพยายามจะเล่นให้มันตรงกับ augment ชิ้นแรกที่เราหยิบมาคือยิ่งแบบยืนอยู่ติดกันเราจะได้รับโบนัสค่าสถานะอะไรสักอย่างนี่แหละนะ
La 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 la.
ก็ยังสู้ไหวอยู่นะสำหรับเฟสสี่ขีดสามแล้วก็มาอยู่ในทางด้านของวงล้อแล้วนะตรงนี้ ผมจำไม่ได้ว่าเลือกอะไรไปนะ จำไม่ได้ว่าตอนนี้โซอี้ขาดอะไรแต่อาจจะเลือกเป็นธนูนะเพราะว่าเผื่อเอาไว้ใส่ในตา Rebel ในอนาคตนะอันนี้คือเดาอนาคตไว้ก่อนเลย เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าดวงค่อนข้างมานะแล้ววิ่งไปเลยน่าจะเป็นธนูจริงๆนะฮะโอเค ก็จบเฟสสี่ขีดห้ามาก็ยังไหวอยู่ครับแล้วก็เป็นการเลือกวิวัฒนาการนะนี่ไงขึ้นมาอันแรกเลยครับได้รับเอ็มเบลอย่างหนึ่งแล้วนี่ครับ บอกแล้วว่าเกมหมามันหักหลังกันนะดูมันให้มาเป็นโซซอเลอร์เอ้ยซอเซเลอร์นะเออ โอเคแต่มันก็ยังเล่นได้อยู่กับโซอี้นะเพราะว่าเราเอาไปใส่ให้เวกแล้วก็จะบวกเป็นพลังเวทนิดหน่อยนะให้โซอี้เราได้แรงขึ้น โอ้โหตัวนี้ค่อนข้างจัดเต็ม ก็ยังชนะมาได้อยู่นะสามดาวฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เนี่ยค่อนข้างลืมล่ำเลยทีเดียวเชียวตรงนี้ก็เฟดคลิปป่า ตอนนี้ก็ win streak มาถึงแปดแล้วนะหลังจากที่เราพ่ายแพ้มันนานนะ โอเคก็ใช้ทางด้านของ Anvil และแน่นอนว่าผมต้องเลือกเป็น Gucci Bell งูมันเลื้อยออกมาใส่ให้กับทางด้านของ โซอี้นะผมนะเพราะว่าหลังจากที่เราได้ skill เนี่ยมันจะทำให้เรา ตีไวขึ้นนะทำให้กับ น้องโซอี้เนี่ยร่าย skill ได้บ่อยขึ้น และตรงนี้อาจจะเลือกเป็น Red Buff หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเอาไว้ ใส่ให้กับของ Ezreal นะ ก็เลือกเป็น Red Buff มานะแต่ลืมใส่นะตอนนี้ อุ้ยแผงหลังเขาตีค่อนข้างแรงนะและระเบิดของ Powder มาบึ้มบัมซัมเบ้ใส่ตรงนี้และยังตีอยู่นะแอสเรียลเราสวนหนึ่งหนึ่งกับพี่โอ้โหแล้วแพ้ไปนะ win streak แปดเราแตกไป ไม่เป็นไรฮะเอาใหม่
In my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes.
อ่าแล้วผมชนะไปอีกรอบหนึ่งนะก็เป็นการส่งคนเมื่อกี้เนี่ยกับล็อบบี้ไปเลยนะผม ตรงนี้มา phase ห้าขีดสามครับผม ก็ยังใส่กันอยู่เรื่อยๆตรงนี้เหลือแค่แอสเรียลหนึ่งตัวแล้วส่วนทางด้านของแก๊งแพ็คแพ็คแก๊งอะไรสักอย่างเนี่ยตายไป <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันนะ เข้าสู่ phase กระดานม้าหมุนอีกแล้วนะตรงนี้เราจะเลือกเป็นอะไรกันดี ถ้าอันที่ได้ใช้ที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเกราะเขียวนะ น่าจะเอาไปใส่ให้ทางด้านของเซตมาช่วยตัวยืนเราอีกครั้งหนึ่ง อีกทีหนึ่งนะ อ่าก็จริงฮะแล้วก็รีเล่นๆสักหน่อยนะ รับเจอจริงฮะตรงนี้ Rebel มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะ ดวงมันเพิ่งจะมาท้ายเกมนะเกมมันเพิ่งกลับมาเอาใจเราเพิ่งมาอวยเราท้ายเกม และตรงนี้ก็ใส่ทางด้านของจิงไปเลยแล้วก็ปลดของจากแอสเรียลมาใส่ให้กับทางด้านของจิงครับ แล้วก็ทางด้านของเกราะเขียวเนี่ยก็ใส่ให้เซตตามที่บอกไว้เลยนะมาดูเฟสต่อไปกัน แหมและหลังจาก ได้จิงมาแล้วก็ยังแพ้อยู่ดีนะเพราะว่าเจอ Powder สี่ดาวโอ้โหเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยตั้งแต่เล่นเกมนี้มาตัวสี่ดาว มันมีอยู่จริงหรือเนี่ย ตัวนี้เราขาดของป้าอ้อยตัวเดียวนะ หาป้าอ้อยก่อนแล้วก็ หาพวกอ่าตาเอ็มเบลนะของ Rebel มา เราจะครบสิบแล้วครับผมอ่าแล้วเจอทางด้านของป้าอ้อยจริงครับตรงนี้น่าจะเอาป้าอ้อยใส่แทนเรลนะอ่าเรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะถอดของจาก ตัวยืนของเราเนี่ยมาใส่ให้ป้าอ้อยแทนนะ เพราะป้าอ้อยดูทรงแล้วน่าจะยืนได้ค่อนข้างดีกว่าเพราะว่ามีการดูดพลังชีวิตของฝั่งตรงข้ามมาเป็นของตัวเองได้นะ และตรงนี้ก็ยังเล่นอยู่ตันไปแล้วหนึ่งรอบเพราะผมและดูโซอีของเราร่าย skill รัวๆแล้วทางนั้นของจริงและยีบึ้มเอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะ ก็ผ่านพ้นไปได้ครับห้าขีดหกเข้ามา phase ห้าขีดเจ็ดนะแล้วดูครับเพื่อนๆวิกเตอร์มันขึ้นมาพร้อมกับเจอ้อยอีกหนึ่งตัวบอกเลยว่าใครๆก็เอานะแบบนี้ โอกาสเจอค่อนข้างน้อยแล้วผมก็ใส่วิกเตอร์แทนไอแขนกลคนแปรธาตุไปแล้วก็ขายทิ้งไป ก็ถอดของจากตัวยืนเรามาใส่ให้ป้าอ้อยนะผม อิเรเรียหรือเปล่าเออน่าจะใช่แหละถ้าเกิดว่าเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะคอมเมนต์บอกกันได้ครับผม phase มังกรแล้วก็ ตีตีไปนะหาฟาร์มของฟาร์มของไป และเนื่องด้วยที่ phase นี้ไอ้เกมนี้มันเป็นห้องของเซวิก้าผมทองทองที่มัน drop มาก็คือตะหลิวนั่นเองแล้วแล้วก็มีธนูอยู่พอดีเหมือนผมรู้อนาคตเราก็รีบผสมไปเลยนะ ใส่ให้ทางด้านของวิกเตอร์ไป ตอนนี้ก็เป็นเก้า Rebel แล้วนะเหลือเพียงแค่ใส่เอสเรียลไปตอนนั้นคือยังงงอยู่ว่าเอ๊ะ กูก็ใส่ให้วิกเตอร์ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่ครบสิบวะแล้วเหลือไปดูกระดานอ้าวกูเวลเก้า โอเคกระดานขึ้นสิบแล้วครับแล้วก็ใส่ทางด้านของเอสเรียลไปก็กลายเป็นสิบ Rebel เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาดูกันนะครับสำหรับ combo stun สามรอบ ตันรอบแรกไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ยังตีอยู่ตันรอบสองสยองกึ่มและรอวิกเตอร์เก็บ stack แบบนี้ตันสามสยามยิ้มไปแล้วบึ้ม บอกเลยว่า หลังจากนี้หายนะมาเยือนแล้วผมนะ phase หกขีดสองตรงนี้ก็ทำการเปลี่ยนของให้จริงเล็กน้อยนะใส่เป็น ไอ จี แล้วก็เอ้ย ไอ จี หรืออะไรอะไรสักอย่างนี่แหละใส่เป็นดาบคีนะผมแล้วก็จอเกราะแล้วก็ red buff นะให้กับจิง ทำให้ยิง เฮ้ยทำให้ยิงแรงยิ่งขึ้นนะผม <laughs> เป็นไรวะเนี่ยเข้ามา phase หกขีดสองนะมาเจอกับพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าเพนกวินตันรอบแรกไปแล้วครับผม และก็มาแล้วครับสำหรับตันสองสยองกึ๋ม โอ้โหนี่แค่ตันสองรอบทีมเขาก็จะตายหมดแล้วแล้ววิกเตอร์ยกเข้ามาเป็นตันสามสยามเนี่ยบึ้ม บอกเลยว่าตอนนี้ไผ่ก็ได้ยกเว้นสิบ Rebel นะอาจจะไม่ไหวเอ้ยสิบ สิบตำรวจสิบตำรวจอาจจะไม่ไหว ก็จิงสองดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะบอกเลยว่าที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลฮะสำหรับตานี้ มาเจอบ้านนี้เหมือนเราจะเคยแพ้เขาไปนะพาวเดอร์สี่ดาว แล้วตรงนี้ตันออกไปหนึ่งทีพาวเดอร์ไม่ได้เล่นนะผมนะตันรอบที่สองมา พาวเดอร์ก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิมแล้วรอแป๊บหนึ่งพาวเดอร์อย่าเพิ่งตายตันรอบที่สามมาแล้วแล้วบึ้มเหลือพาวเดอร์ตัวสุดท้ายแล้วเข้าไปตีครับ เก็บไปได้นะสำหรับบ้านนี้ส่งกลับไปรอที่ล็อบบี้อีกหนึ่งคน เข้ามา phase ม้าหมุนนะตรงจริงตรงนี้เราเลือกอะไรก็ได้นะค่อนข้างชิลเลยเดียวเชียว ไม่ต้องเลือกก็ได้นะจริงๆ phase นี้แล้วก็วิ่งไปเอาอะไรสักอย่างที่มันจะช่วยให้ วิกเตอร์ของเราเนี่ยตีไวขึ้นนะ มาเลือดเขาเหลืออยู่ยี่สิบนะจะทนมือทนเท้าเราได้อีกนานเท่าไหร่นะตอนรอบแรกไป บอกเลยว่ามันโกงจริงๆนะสำหรับการ stun สามรอบเนี่ยทำให้แบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตีไม่ได้เก็บ stack mana ไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยนะแล้วบึ้ม ยิงบวกไปกับ damage ของทางด้านจิงและโซอี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเกียร์เลยฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดแค่หนึ่งเองนะผม และตานี้จะเป็น match point สำหรับฝั่งตรงข้ามนะเขาจะทนเราได้หรือเปล่าเขาอาจจะมีการแก้เกมอะไรไหมนะไปดูกัน stun มาหนึ่งรอบ นี่ฮะ skill ของโซอี้เนี่ยก็ชิ่งไปชิ่งมา stun รอบที่สองมาแล้วนะโอ้โหตัวยืนเราเลือดแทบไม่ลดแล้วก็ บึ้ม เรียบร้อยฮะส่งกลับไปล็อบบี้คนสุดท้ายนะแล้วก็ที่หนึ่งจะเป็นใครไปได้นอกจากผมนั่นเองนะก็ชนะกันไปได้นะสำหรับตานี้ combo มันค่อนข้างโกงเกลียนเลยนะทีเดียวทีเดียวอุ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะก็ให้ดู รายละเอียดต่างๆนะก็ใส่เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับแชมเปี้ยน comp ก็ประมาณนี้ รายละเอียดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะผลแพ้ชนะก็ประมาณนี้เลย ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Golden Spatula นะครับผมนะ เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเกมอะไร หรือว่าอยากให้ ปรับตรงไหนนะผมก็คอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับผมนะซึ่งนี่ก็เป็นคลิปแรกนะที่เราลงเกี่ยวกับเกมนี้นะอาจจะมีตัดต่อผิดพลาดไปบ้างก็ คอมเมนต์บอกกันได้อาจจะมีเรียกชื่อตัวละครผิดไอเทมผิดการใส่ของผิดก็แนะนำกันได้นะครับผมผมเปิดรับฟังทุกความคิดเห็นนะก็ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Up to Pap ในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ